ทุกคนครับตอนนี้เซฟวันโกโฮศรีสมานกำลังจะเจ๊งนะครับมาดูกันว่าผมจะสามารถพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสได้หรือไม่มาดูกัน ตอนแรกมีล็อกประมาณสี่ร้อยล็อกตอนนี้เหลือสามสิบเก้าล็อกทุกคน ขอถามได้ไหมว่าคนหายไปเยอะไหมครับ
เยอะ
จากจากร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่จะทำให้ที่เนี่ยกลับมาบูมได้เหมือนเดิมก็คือจะต้องมีประมาณสี่ร้อยล็อกขึ้นไป
จากสามสิบเป็นสี่ร้อย
พี่ถามน้องกับ
อืม
ถ้ามีตลาดหนึ่งอ่ะที่มันใกล้ใกล้เจ๊งแล้ว
อ่ะ
ให้น้องโมมาขายฟรีๆอ่ะน้องโมมาไหม
ไม่มา
อืมขอบคุณ ถ้าไม่มีพ่อค้าแล้วลูกค้ามายังไงน้องโมตอบได้ไหม
พี่หนูตอบไม่ได้เนี่ยหนูรอฟังจากพี่เนี่ยพี่จะทำยังไง
ฮัลโหลว่า
พี่ปันคือ
เออ
เออผมอยากเอาเมนูขนมรูพี่ปันอ่ะมาให้เขาวิจารณ์หน่อยได้ไหมที่ตลาดเซเว่นโก
ขนม ขนมขนมกูมีชื่อชื่อขนมวง
เออขนมวง
อ่าเอาไปให้วิจารณ์นี่คือยังไงวะเอาไปแจกเหรอ
เอาเอามาขายกินนี่แหละเปิดร้านกันไหนๆตลาดผมก็จะเจ๊งร้านชาบูพี่ปันก็ใกล้เจ๊ง
เออ อืม
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆผมชอบอยู่แล้ว
ก็คือเอาเอาไอ้ที่จะเจ๊งสองอันมารวมกันเนี่ยทฤษฎีแล้วแล้วเป็นบวกเหรอ
จะเอาขนมวงมาขายที่เซฟวันโกศรีสมาน
ใช่
เออแล้วเมื่อไหร่นะวันไหนนะ
พรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้
ทำไมหนูต้องมาซื้อขนมวงของพี่ทั้งทั้งที่มันอยู่ไกลจากบ้านหนูแล้วก็ไม่ได้พิเศษขนาดนั้นอะ
ไม่จำเป็นต้องคนทั้งโลก ขอแค่ สองถึงสามคนมาชิมแล้วกดแชร์แค่นั้นก็พอแล้ว
เอ้ยก็นี่ก็ได้อยู่ด้วยกำลังรู้สึกว่าอยากอยากอยากมาลองอะ รู้สึกอยากลองว่าไอ้ขนมนี้มันจะอร่อยขนาดไหน
ถ้าร้านนี้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นดูได้ว่าแล้วถ้ามันขายได้อะ ผมคิดว่าน่าจะมีพ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนก็น่าจะตามมา
ขยันโปรโมท
ทางเดียวที่ทำได้ก็คือทำร้านเอง
ฮะ
ทำร้านก็ทำเองสิถ้าเขาไม่มา ที่ชัยนาทเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
จริงเขาเรียกขนมหมีควาย